อ่ะนี่เราเดินกลับไปไม่ได้ละทางนั้น โอ้ยมันมันโคตรมันโคตรน่าเสี่ยงอ่ะมันโคตรแบบหน้ามันแบบ โคตรน่ากลัวมันแบบมันจะตายให้ได้คือถ้าตายอีกรอบนึงคือผมหัวร้อนคือแบบมันจะเป็นเรื่องที่หัวร้อนมากๆเออนะ เฮ้ยอันนี้มันมันมีเปิดอีกอ๋อโอเคไม่มีละอ่ะ อันนี้ต้องค่อยๆเดินนะครับ อ่าโอเคมีไหมไม่มีแล้วเนาะโอเค เฮ้ยอ่าโอเค โหนี่เปิดสามทางเลย เฮ้ยอันนี้มัน เฮ้ยชิบหายละมาผิดทางชิบหายละมาผิดทาง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาทางนี้ อ่าเราต้องมาทางนี้นะครับโอเคอันนี้เปิดได้เนาะอ่าโอเคโอเค โอ้ยมันจะมาทางไหนได้บ้างวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคได้ละได้ละ อ๋ออ๋อนี่ไงเราต้องเราต้องเดินลัดลัดขอบนะครับเราต้องเดินเลาะขอบนิดนึง อ่าโอเคอ่าได้แล้วครับท่านผู้ชมไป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  มาค้างคาวเต็มเลยมามาเลยค้างคาวเวนอืมข้าชอบชอบล้างแค้นอ่าล้างแค้นมานานละ มาเอ้ย โอเคอ้าวแล้วไงต่ออ่ะ แล้วไงต่อ มีอะไรอีกไหมมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมฮะ มีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าฮะ หรือว่าต้อง เดี๋ยวนะอ๋อผมรู้ละผมต้องใช้ธนูเนี่ยแล้วก็ยิงยิงผ่านไฟหรือเปล่าวะต้องลองดูนะครับ นี่ไง เฮ้ย อ้าวอ้าว อ้าว เดี๋ยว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 หรือว่าหรือผมต้องแบบว่า ต้องต้องเปลี่ยนมุมมองอ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนมุมมองด้วยกันเนาะ ไปครับไปครับไปนี่เป็นแบบเวอร์ชั่น <laughs> เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ เอานี่ไงนี่ไงนี่ไง อ่า นี่ชิวชิวนะครับโอเคป่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมมองเลยแล้วกันเป็นมุมมองเดิมแล้วกันผม ผมชอบมุมมองอีกมุมมองนึงอ่ะเนี่ยเนี่ยผมชอบมุมมองนี้มากเลยถึงมันจะเล่นยากนิดนึงก็เหอะนะครับแต่ว่าก็ ก็สนุกดีนะครับนะมุมมองนี้รู้สึกว่ามุมมองนี้เนี่ยเราไม่สามารถจัดการกับวัตถุอะไรใหญ่ๆได้นะครับนะเราต้องแบบ เอ่อเราต้องใช้ ไอ้อะไรนะครับต้องเป็นมุมมองไอ้ สอง ดี อ่าต้องใช้มุมมอง สอง ดี เท่านั้นนะครับถึงจะสามารถ นี่ไงถ้าเรามีก้อนสีฟ้าเนี่ยแสดงว่ามันบอกใบ้เรานะครับว่าให้เราต้องทำอะไรเนาะ โอเค มา ดูซิ เฮ้ยแล้วทางนี้มันไปไหนเนี่ยอ๋อทางนี้ไปไม่ได้เนาะ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมสงสัยมานานละ ถ้าเป็นมุมมองนี้ล่ะเราไปได้ไหม เอ้าเอาไปได้เฉยอะไรครับเนี่ย <laughs> อะอะไรวะครับเนี่ยผมงงเลยเออ ไม่แปลกดีว่ะ อ่ะโอเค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 ไม่เป็นไรแต่มุมมองนี้นะครับนะเราจะสามารถใช้ได้ก็ตอนที่ว่ายิงธนูผ่านไฟนะครับนี่นี่นะครับนะเออมันฟังดูแปลกๆเนาะยิงธนูผ่านไฟอ่ะ นี่ เรียบร้อยนะครับ อ่าเอ้ยมีกล่องด้านล่างด้วยแต่ช่างมันก่อนแล้วกัน ช่างมันก่อนแล้วกัน เอ่ออ่ะโอเคเป็นเป็นดาบแล้วกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค แต่ผมรู้สึกว่าเพลงนี้มันจะเพราะกว่านะเวอร์ชัน สาม ดี เนี่ยเออ เดี๋ยวนะ อ่ะต้องวางระเบิดไหมอ่ะ อ้าวบุมเลยอ่ะบึมเลยบึมเลย อ้าวบึมไม่ได้หรออ่ะอ่ะ ไม่ได้เว้ย เอ้ย เอเดี๋ยวนะ มันระเบิดไม่ได้หรออ่ะช่างมันละกัน เอาเป็นว่าช่างมันอีกรอบนึงละกันนะครับไปเดี๋ยวเราไปตรงไหนดีวะ เออ ผมขอเปลี่ยนมุมมองแล้วกันอ่ะเป็นมุมมองนี้แล้วกัน โอเค นี่ไงมุมมองนี้ อ๋อนี่ไงถ้าเป็นมุมมองนี้เราสามารถเดินผ่านได้นะครับ นี่แต่ว่ามุมมองนี้เนี่ย อ้าวเดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 อ๋อผมรู้แล้วผมรู้แล้ว มันมันเป็น puzzle นี่ดีนี่เองนี่ไงเนี่ยเราต้องทำอย่างนี้นะครับแล้วก็ยิงปิ้วอย่างนี้ อ่า โอเค ส่วนเอ๊ะแต่ส่วนอันนี้ผมไม่รู้จะไปยังไงดีวะ เออเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลองดูดิ ปึ๊บ เออไม่ได้เนาะไม่น่ามีอะไรทำได้ แต่อันเนี้ยผมน่าจะเอาระเบิดวางได้นะ ผมลองดูแล้วกันอ่ะ เฮ้ย ได้จริงด้วยท่านผู้ชมเฮ้ยเยสนี่ไงนี่ไงโอ้โหผมว่าแล้วนี่สายฟาร์มมันมันไม่มีอะไรที่เราจะแบบไม่สามารถทำได้นะครับ <laughs> อ่ะอันนี้อ่ะลองลองลองเอาระเบิดวางดิได้ไหม โอ้แง่แหละมันไม่ได้อยู่แล้วล่ะ <laughs> มันไม่ได้อยู่แล้วล่ะอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเอากล่องนี้แล้วกันนะครับว่ามันจะได้อะไรเนาะ อ่านี่นี่นี่เราต้องใช้มุมมองนี้เอาเฮ้ย เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยเดี๋ยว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 เราต้องยิงธนูก่อนนี่ผมจำได้ผมเห็นธนูนี่ปุ๊บอ่าเผาไปเลย นี่นะครับเราก็เปลี่ยนมุมมองอ่า โอ้โห คุณได้เปลี่ยนไปแล้วสิบสองรอบก็ให้ผมทำยังไงอ่ะก็มันเฮ้ยเดี๋ยวเราสามารถยิงธนู อ๋อมันก็ได้นะเออมันก็ได้ไม่ใช่เหรอวะ เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนมุมมองก็ได้ปะหรือยังไงวะ เฮ้ย ได้ดาวได้ดาวมาแหมแล้วนะครับได้ดาวมาแหมแล้วอ่ะไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรแล้วก็ถือว่า เล่นๆไปครับชิวๆนะเออถึงถึงไอตอนตกลาวานี่จะไม่ชิวก็เหอะคือโคตรหัวร้อนอะไอตอนแบบตกลาวา คือแบบ คือผมต้องตัดหลายตอนอะต้องตัดหลายส่วนมากๆอะถึงจะแบบ เออเล่นได้นะเออ มา เราไปทางนี้กันดีกว่านะครับนี่มา เฮ้ยเดี๋ยวผมลืมอีกแล้วเราต้องเปลี่ยนมุมมองก่อนนี่ว่าเออ มามามา นี่นี่ครับนี่ครับ ไปวันชึบ อืมอ่ะ โอเคเรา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 ลองเดินตามไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับอืม อันนี้น่าจะเอาระเบิดวางได้นะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางมันจะเริ่ม ชักจะเริ่มสับสนละ นี่อะไรเนี่ย นี่ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า เอ้า เออเอ้ยหรือเราต้องเอาระเบิดวางเพื่อจะให้แบบจุดไฟป่ะลองดิ ไม่เกี่ยว <laughs> ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวอะไรข้องอะไรกันเลย เออผมนี่นะ เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย มาทางนี้สิ เอ้า เอ้า เดี๋ยว ฮะ แล้วผมเดี๋ยวแล้วผมจะไปยังไงเนี่ยเอองงเว้ย ผมงงเว้ย อ่ะอ่ะวางระเบิดตรงนี้แล้วกันอ่ะ โอเคไปมาอุ้ยเต่าอุ้ยไม่ใช่เต่าอุ้ยปลาหมึกยักษ์ ไป มา ได้ดาวแหมละเอามาทำไม เฮ้ย เนี่ยมีดาวสิบห้าดวงแล้วเนี่ย เอามาทำไมก็ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวนะผมขอดูก่อน เออเว้ย ถ้าเรายิงอย่างนี้ อืม เดี๋ยวมีกล่องนี้เหรอ อ๋อแล้วประเด็นคือมึงจะเดินไปยังไงวะ เออผมก็สงสัยมานานละ อะไรวะเนี่ยเกมนี้เนี่ยโอ้ยชักจะปวดหัวละ ชักจะเริ่มปวดหัวเต็มทีละโอ้ยมา อ่ะลองมุมมองนี้ดิ อ่า โอเคมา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 ผมลองมุมมองนี้แล้วกันเนาะ อ่ะ มุมมองนี้เอ่อ ผมจะลองยิงยังไงดี เออมันเอาไม่ได้แค่มุมมองนี้เนาะมันได้แบบแค่ซ้ายขวาบนล่างแล้วกัน อ่ะโอเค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  มันเหมือนบังคับนะเนี่ย เออ มันเหมือนบังคับแบบว่าให้เราแบบใช้มุมมองเนี่ย เอ้ยยังไงดีว่ายังไงดีว่าเอ้ยเอายังไงดี เอายังไงดีผมเริ่มงงๆกับชีวิตละเอ้ยเดี๋ยว เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมต้องแบบว่าต้องจุดไฟ จุดไฟในตัวเรานะ เออ ยังไงดีวะยังไงดีวะ เดี๋ยวผมลองเดินถ้าเดินอย่างเงี้ย มันไปไม่ได้อยู่ละเนี่ยมันติด อืม เวรกรรม เอ๊ะทำไมหินนี้มันมันแปลกๆวะ อ่ะเดี๋ยวผมลองวางระเบิดตรงนี้แล้วกันอ่ะ ดูซิจะเป็นยังไง อึช ก็ไม่มีอะไรนะวะ อ้าว ในเมื่อมันไม่มีอะไรแล้วจะให้มาทำเพื่อ หรือว่าดันได้ เอาเว้ยขอโทษขอโทษขอโทษ นั่นระเบิดเลย เดี๋ยวนะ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  เอ๊ะมีหินตรงไหนที่มันระเบิดได้ไหมอันนี้มันไม่น่าได้มั้งมันเป็นหินแข็งอ่ะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องใช้ธนูในการยิงข้ามไปวะ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง อ้าวอันนี้มัน โอ้โหมันคือมึงจะลึกล้ำไปไหน ฮะคือมึงจะลึกล้ำไปไหน โอ้โหคือต้องเอาธนูไปยิงข้าม เฮ้ย มันชักจะเกินไปแล้วนะ เฮ้ยปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเวลาไปหนึ่งสักครู่นะครับนี่ฟันแม่งเลยนี่ผมรับไม่ได้นี่ทนกับปลาหมึกยักษ์ไม่ได้อันนี้ก็เอาระเบิดไปบึมเลยแล้วกันเอาไปบึมเลย มา ตุ้มอ่า โอเคแล้วไงต่อ เดี๋ยวนะ ก็ไม่มีอะไรนี่หว่าเอ้ยหรือว่าหรือว่าเราต้องยิง ยิงจากฟากนู้นแล้วก็ยิงมาเพื่อจะให้มันติดตรงนี้วะ เออเป็นไปได้เอ้ยเดี๋ยวผมขอจัดการกับปลาหมึกยักษ์ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้การนี่ เอ้ยอันนี้ก็ระเบิดได้นี่มาระเบิดให้ทุกที่เลย ทำลายของไปมั่วซั่วแล้วเนี่ยผมเนี่ยเออเอ้ยเอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ก็ อันนี้ก็ได้นี่เนี่ย เอ้า แล้วผมจะระเบิดทำเพื่อมา โอ้ยเอ้ยเอ้ยมันยากจังวะมุมมองนี้อ่าเอ้ยนี่อะไรอ่ะอ๋อต้นไม้ เออเว้ยผมนี่ก็เมาเมาเหมือนกันเว้ย ผมนี่ก็เมาเมาเหมือนกันเว้ย มา เอาให้ติดหินเวน มา มาไอ้เจ้าหินเวนนี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแม่เราต้องเราต้องมีเทคนิคนะครับในการซุกแซกซอกแซกนี่เราต้องมีการซอกแซกสักหน่อย อ่า ไปในมุมมอง อ่า โอเค นี่จุดไฟอ่าเฮ้ยจุดได้ป่าวะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้อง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 เผาป่าก่อนแหม เฮ้ยเดี๋ยว ถ้าอย่างนี้เดี๋ยวนะ อ๋อไม่ได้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 โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอผมขอเปลี่ยนมุมมองแป๊บนึงอ่าเราต้องไป เราต้องไปเผา อะไรนะเราต้องไปตัดป่าตรงนั้นนะครับเฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนดาบก่อนอ่าโหคือด่านนี้คือแบบ มันเป็นอะไรที่ใช้สมองเยอะมากๆสำหรับคนสมองน้อยอย่างผมอะ คือมันแบบ คือแบบผมไม่ค่อยชอบเล่นเกมแนวแบบว่าใช้แบบสมองอะไรเยอะแยะมากเท่าเท่าไหร่นะผมแบบ เออแต่พอได้มาเล่นจริงๆแล้วมันก็เจ๋งดีนะครับผมก็ชอบดีนะครับเออ ก็ไม่แย่ก็ไม่แย่นะครับก็ไม่แย่ เออไปเราค่อยๆเดินไปแล้วกัน มา ธนูยิง ฟึบ เฮ้ยเสียงอะไรอะ เสียงหรือเสียงเราอ้างอันใดพี่เอ๋ยเฮ้ยนี่ไงดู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  เฮ้ยมันมีมันมีการมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านภูมิศาสตร์ <laughs> มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านภูมิศาสตร์นะครับแหม เฮ้ยเกมนี้มันสุดยอดอ่ะนี่ไงเนี่ยแล้วถ้าเราจุดตรงนี้ได้อีกเราก็โอเคเดี๋ยวเราข้ามไปทางนู้นละกัน ยิง อ่า เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย เออก็ไม่ยากอย่างที่คิดนี่หว่า แล้วมันจะไปกับทางยังไงวะเนี่ย ฮะแล้วมันจะไปยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมขอลองเดินอ้อมมาดิดิ เอิ่ม อ้าว มันก็มาโผล่ฝั่งนี้นี่หว่าโถ่เอ้ย สงสัยว่าสงสัยด่านนี้มันคงต้องแบบว่าแบ่งเป็นท่อนๆน่ะ ต้องแบ่งเป็น part เป็น part เอาอะแต่ผมอยาก save มากอะตอนเนี้ย เออผมอยาก save มากๆเลยตอนเนี้ย เออขอ save บ้างได้ไหม โอเคมาแล้วเราต้องไปเปลี่ยนมุมมองนะครับ โอเคเอ่อเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนมุมมอง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไงดี ผมขอไปเปลี่ยนมุมมองด้านล่างแล้วกันคือมันผมเกลียดกับการวกวนเดินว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 นของมันเนี่ยผมรำคาญมากเลย <laughs> เอาไป อ่าไป แล้วเราก็ไป ไปกันเถอะนะครับอ่างงงวยกับปริศนานะครับคือผม คือผมปวดกระบาลกับปริศนามาก เฮ้ยเดี๋ยวอ้าวชิบหายละ เดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋ออ๋อผิดทางผิดทางผิดทางผมตกใจผมก็งงเยอะเลยทีแรก ต้องมาทางนี้ หรือเปล่าวะ เฮ้ย ไม่ใช่แล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ผมชักจะมึนละ อะไรวะเนี่ยอะไรของผมวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมต้อง ผมว่าผมต้องแบบเดิน เดี๋ยวนะผมต้องต้องเดินยังไงวะเนี่ย คือผมต้องจุด ต้องจุดยังไงของผมเนี่ยอะ อะ แล้วมันยิงแล้วมันยิงข้ามไปไม่ได้ด้วยอะไรของเกมนี้วะเนี่ย หรือว่าผมต้องมาเปลี่ยนตรงนี้ อ่ะผมจะลองผมจะเฮ้ย เดี๋ยว แล้วผมจะเปลี่ยนมุมมองให้มันมาเดินมาทางนี้ยังไงวะ เออนั่นสินั่นสิ นี่คือสิ่งที่เป็นปริศนาอย่างมากนะครับเนี่ยมันติดต้นไม้ตรงเนี้ย เออหรือว่าเราต้อง ต้องติดไฟตรงนี้ให้มันหมดหมดก่อนวะเดี๋ยวนะผมขอลองเปลี่ยนเป็นธนูดิ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอ๊ะผมชักจะเริ่มปวดหัวละ เอ้ยยังไงวะยังไงวะเนี่ย อ่ะผมคิดซะว่าผมเปลี่ยนตรงนี้แล้วกันอ่ะ เนี่ยถ้าผมเปลี่ยนอย่างนี้ใช่ไหมผมก็ไม่สามารถเดินมาทางนี้ได้เพราะผมแบบว่ามันคือมันเล่นกับมุมมองเว้ยท่านผู้ชม เออ เดี๋ยว มันต้องมีสักวิธีที่ผมจะทำทำได้สิผมต้องแบบต้องคิดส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 คิด หรือผมต้องยิงจากธนูจากฟากนู้นมาให้มันโดนฟากนี้วะ โอ้โหมันโหดมากๆเลยเนี่ยเดี๋ยวนะ โอ้โหเดี๋ยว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  ผมต้องยิงอย่างนี้ ยังไงวะ เอ๊ มันจะยิงลงไปด้านล่างใช่ไหม ยิงปุ๊บมันก็มาติดไฟตรงนี้ อ้าวก็ถูกแล้วนี่ เอ๊ะ จะยิงยังไงให้มันมาผ่านฝั่งนี้วะ โคตรงงเลยโว้ย เนี่ยผมอยากมาเปลี่ยนมาฝั่งนี้มากเลยอ่ะเออ โอ้ยปวดหัวว่ะ ผมปวดหัวมากเลยท่านผู้ชมตอนนี้ เออเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่า อ้าว หรือว่าเดี๋ยวนะหรือว่าต้องต้องต้องตัดหญ้าวะ ผมต้องตัดหญ้าออกปะ อ่ะผมคิดว่าผมจะตัดตรงหญ้าตรงนี้อ่ะตัดตัดตัดเอา ผมตัดหญ้าตัดไม้ทำลายป่าเลยอ่ะ ผมตัดต้นไม้ทำลายป่าเลยอ่ะ โอเค อ่ะ ผมจะลองยิง ธนู ไปฝั่งนู้น หรือผมต้องให้มันติดไฟตรงนี้วะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ งงกับปริศนาเว้ยเฮ้ย เอ๊ะเดี๋ยวนะผมต้องทำยังไงหรือว่าผมต้อง หรือผมต้องยิงตรงนี้ให้มัน ให้มันไปฝั่งนู้นวะ เอ๊ะเออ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 เริ่มเริ่มละเริ่มละเริ่มมีเริ่มมีพิกลละ โหเป็นด่านที่แบบ คือเครียดกับ คือเป็นด่านที่โคตรเครียดอะนะเป็นด่านที่โคตรเครียดอะบอกบอกเลยมันเป็นอะไรที่เครียดมาก ไปไปไปเดี๋ยวเราค่อยๆคิดนะครับค่อยๆคิดเดี๋ยวมันจะมีทางออกไปเองนะครับ โอเคเดี๋ยวผมต้องยิงธนูให้มันไปโดนทันโดนโดนป่าก่อนนะกันอ่ะ จึ๊บอ่ะไป โอเคเฮ้ยน่าจะ เฮ้ยเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว ผู้ชม อ่า โอเคโอเค เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อเดี๋ยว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 ผมรู้แล้วผมรู้แล้วท่านผู้ชมโอเคโอเคโอเคโอ้โหไขปริศนามาเครียดอ่ะคือเครียดอ่ะ <coughs> ยิงอ่าโอเคโอเคโอเค ไปไปไปแล้วเราก็น่าจะเดินกลับมาทางนี้ได้นะครับท่านผู้ชมเนี่ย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 ไอ้อะไรวะ โห เป็นปริศนาที่โคตรจะงงอ่ะ คือแบบ คือผมโหผมปวดกระบาลมากเลยอ่ะ เอ้ยในที่สุดอ่านี่ไง ได้แล้วปะโถเอ้ย This crystal is อ้าว อะไรนะ This crystal is ใช้ไม่ได้เหรอมันควรจะมีพลังมากพอ เอ่อโอเคโอเคอ่ะในเมื่อใช้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรผมไม่สนใจแล้วผมได้แล้วผมต้องการ save ผมต้องการ save เฮ้ย โอ้โหมาเจอไอ้พวกค้างคาวเวรนี่อีกละ เอ้ยเอ้ย เฮ้ย ไม่เอาอ่ะไม่อยากได้ค้างคาวแล้วอ่ะ เอ้ยพักไว้ก่อนเออ มาอันนี้ก็ด้วยอ้าว โอเค เฮ้ยเมื่อไหร่จะมีจุด save อ่ะอยาก save อ่ะโอ้ย โอ้โหโดนล็อกแหมแล้วเออ โอ้โหเฮ้ยไอ้ผีเวรไม่ต่างอะไรกันในถ้ำเลยแต่มันหายตัวได้แค่นั้นเองอืมอืม เวรกรรมต้องมาเจออะไรกับพวกนี้ขอเปิดกล่องก่อนแล้วกัน อ่า โอเคอ่ะได้มาง่ายๆอย่างนี้เลย อ่ะไม่สู้ละไม่สู้ละไม่เอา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 แล้วไม่เอาแล้ว โถ่เอ้ยคือต้องสู้ไอ้พวกนี้จัดการพวกนี้ให้หมดก่อนนะครับ ยกส่งละโอ๊ยมา ผมจะตายไม่ได้ผมจะตายไม่ได้ โอ๊ยมามาโอ๊ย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  โอ๊ยโอ้โหตีมาเพื่อมันเด้งเดินเลือด เฮ้ยเฮ้ยอย่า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  เฮ้ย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 โอ้โหจนมุม เฮ้ย เกินไปเนี่ยเกินไป โอ้ย ปล่อยผมไปเถอะขอร้อง เออได้เลือดแล้วโอเคโอเคโอเคสวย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 ค่อยๆจัดการไปทีละตัวนะครับค่อยๆนะใจเย็นๆนะครับ เออนี่เอ้ย เออ อุ้ยโอ้โหต้องขอบคุณโครงกระดูกเมื่อกี้มากเลยที่มันช่วยตีเด้งผมนะครับ เนี่ยเหลือแต่พวกเคียเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยชิบหายแล้วแดงแดงแล้วมันแดงแล้วมันแดงแล้ว เฮ้ยแย่ละแย่ละผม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 แย่ละ ผมตายแน่ๆ เออ โอเคโอเคเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเฮ้ยอย่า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 เด้งเดือมากผมตื่นเต้น ผมตื่นเต้นมากตอนนี้ เฮ้ยมาไม่ดิมาดิ เออ อ้าวไอ้ทีตัวนี้บั๊กไอ้ทีตัวนี้บั๊ก ทีตัวนี้บั๊ก เอ้ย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 ผมโลกผมโลก เออ เออตายสักทีสิ ตายทำไมไม่ตายอ่ะเออโอ้ย ผมละท้อ ผมละท้อกับเกมนี้จริงๆเอาเอาเลือดไม่ได้อีกเอาช่างมันละกันอ่ะไม่สนละอ๋อผมขอระเบิดตรงนี้ก่อนละเถอะวะเอ้าไป ตุ้ม อ่า ผมว่าต้องได้ดาวแน่ๆชัวร์ป้าบเลยรู้คุณรู้ไหมผมว่าผมต้องต้องได้ดาวแน่ๆ ชื่นใจจริงเชียว <laughs> แต่อย่างน้อยผมก็ได้ first amulet มาแล้ว ผมก็ ผมไม่หวังอะไรแล้ว part นี้เป็น part ที่เหนื่อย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 จริงๆอ่ะท่านผู้ชมผมไม่ไหวเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า ผมจะพยายามไม่เสียเลือดมากนะครับ โอเคมีฝั่งไหนที่ยิงได้ไหมไม่ไม่ได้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 ไม่เฮ้ยเดี๋ยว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  อ๋อ โอเคโอเคโอเค ผมรู้ละ ว่าเราต้องแบบว่าเปลี่ยนอะไรนะมุมมองแบบแบบแล้วแล้วแบบว่าเรามายิงธนูนะครับ แต่ผมไม่สนแล้วอ่ะผมได้ first มาแล้วอ่ะผมไม่เอาแล้วอ่ะผมไม่เอาแล้วได้ไหมอ่ะ ไม่เอาแล้วได้ไหมไม่เอาได้หรือเปล่า ไม่อยากเอาอะไรแล้วผมเนี่ยผมไม่เอาอะไรแล้วชีวิตนี้ อืม ผ่านไปได้ไหมเนี่ยให้ผมผ่านไปเถอะผมขอร้องละไหว้ละ ผมผ่านให้ผมผ่านไปเถอะโถ่เอ้ยแต่ว่าถ้าผ่านนี้ก็ไม่ได้นี่หว่าเนาะโอเคโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขอโอ้ยมันมาอีกแล้วไอ้ค้างคาวเวนมาเออโอ้ย เซ็งเป็ด เฮ้ยแต่เฮ้ยแต่เราอะเฮ้ยแต่ว่าเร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 าอันนี้แล้วนี่ จะโลกทำไมผมอะไรนะตัดต้นไม้ไปแล้วโอเค เออโอ้ยค้างคาวเยอะจัง ไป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 ครับท่านผู้ชมเราไปเปลี่ยนมุมมองกันดีกว่า เปลี่ยน perspective กันไป โอเค ผมจะได้ save สักทีผมว่าคลิปเนี้ยสองคลิปเนี่ยคือผมแบ่งไว้สองคลิปนะคือคือคลิปแรกคือตอนแรกกับตอนที่สองเนี่ยผมว่าแบบ โหเหนื่อยเหนื่อยแน่ๆเหนื่อยแน่ๆนอนเหนื่อยแท้แน่นอนนะครับบอกเลย อ่า แต่ว่าโอเคผมไม่สนใจอะไรละ ผมจะไปละไม่อยู่แล้วเอ้ยเดี๋ยว ถ้าในเมื่อมันเป็นอย่างนี้ อืม คือใจหวังมันก็อยากได้เนาะ แต่ว่าช่างแม่มันละ ช่างแม่มันละ ไม่สนใจละ ไม่เอาอะไรละ อยากกลับบ้านละ ไม่เอาละ ไม่อยากอยู่ละ ไอ้พวกค้างคาวนี่มันก็เยอะเหลือเกิน มึงจะมาทำไมเยอะแยะวะ ฮะ ไป เออ โอ้ย จะกลับบ้านก็กลับไม่ได้ ต้องเดิน ต้องเดินลัดเลาะข้ามภูเขา ชีวิตของชายผู้นี้มันช่างน่าเศร้ายิ่งนักของชื่อคนที่ชื่อ Minot เออ คือมันเหนื่อยอ่ะ มัน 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 มันแบบ มันเป็น puzzle ที่แบบว่า คือมันต้องใช้สมองเล่นแบบสุดยอดอ่ะ <laughs> มันต้องใช้สมองเล่นแบบขั้นสุดยอดอะครับท่านผู้ชม ก็แบบว่า โอ้ ก็จนปัญญาแล้วจริงๆ เออ โอ้ ตกใจ ตกใจนึกว่าจะข้ามไม่ได้ โถ่เอ้ย ตกใจหมด เวน ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมตรงเนี้ย ฮะ ไม่มีอะไรแล้วเนาะ โอเค นี่ผมมาเก็บกล่องเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไร ไปไปไป ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว ไม่เอาแล้ว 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 ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว น่าเบื่อ น่าเบื่อเต็มเกลือนแล้ว เออ ไอพวกนี้ก็ช่างแม่มันละ ไม่สนละ <laughs> คือแบบว่าตอนนี้คือผมช่างแม่งหลายรอบแล้ว แบบมันเครียดอะ มันแบบมันปวดหัว ปวดกระบาล เออ เออ อย่างดีที่ยังได้เลย ขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆจริงๆ เอ้ย โอ้ มาอีกแล้ว มา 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 วางคาเวน เออ เก็บเลือดซะหน่อยเว้ย ไป เอ่อ เออ เดี๋ยวนะ อ้าว มันไม่ใช่ทางกลับบ้านเหรอ อ๋อ นี่ไง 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 ทางนี้ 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 <laughs> ผมนึกว่าผมจะกลับบ้านไม่ได้ละ เอ้ย เอ้ย แต่เราก็มา มาถูกทางกันนะ เพราะว่าแบบว่าเราต้องแบบมาเก็บอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แต่ก็ช่างมันละ ไม่เอาแล้วละ อยากกลับบ้านละ ไม่เอาละ ไม่อยู่แล้วเว้ย ไม่อยู่ละ ไม่เอาละ ผมขอแบบ ขอกลับบ้านละ ไม่อยากอยู่แล้วที่นี่ ช่างน่าเบื่อยิ่งนัก ข้าจะได้ตัดคลิปสักที ปะโถเว้ย เกมนี้นี่มันอะไรกัน <laughs> เกมนี้นี่มัน เออ yes ออกจากป่าได้แล้ว โอ้ย กูไม่อยู่แล้ว โอ้โห ไอ้แค่ มา มา อยากสู้กับกูใช่ไหม มา เฮ้ย เฮ้ย ไม่หิวแล้ว ไม่หิวเลือดแม่งแล้ว อยากจะสู้เหรอฮะ ก่อนกลับบ้านไงฮะ ก่อนกลับบ้านเหรอ เฮ้ย พอ พอ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ไม่มี ไม่อยากพูดอะไรมากละ เจอกันครับพาร์ทหน้า เฮ้ย